สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับยายน้อยอีกเนาะค่ะ ขออนุญาตเว้าภาษาเมืองเลยเด้อค่ะเด้อ เป็นภาษาจังหวัดเลยค่ะเนี่ย เป็นการเผยแพร่อันภาษาเมืองเลยที่ถูกต้องพร้อม อันนี้มื้อนี้ยายน้อยก็มาเอาหญ้าใต้ต้นส้มโอค่ะ ใต้ต้นส้มโอนี้หญ้าก็หลาย ถึงเครือเขาถึงแม่นหยังหลายโพดค่ะ ยายน้อยก็เลยมาเฮ็ดมื้อละต้นสองต้นก็พอได้ออกกำลังกายตามประสาผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะ ก็เฮ็ดไปตามประสาจั่งซี้ล่ะค่ะ เอาหญ้ามันไป อย่างน้อยมันก็เกลี้ยงก็งาม ก็หยังก็เฮ็ดให้ต้นไม้หายใจได้เนาะค่ะ มีหญ้ามาคุมหลายมันก็หายใจบ่ได้เนาะ คือคนหั้นแหละ มีหยังมันกีดมันขวางก็ตัดออกค่ะเนี่ย ตัดออกให้มันหมด อย่าใส่ให้มันเหลือ แล้วก็อย่างน้อยๆ ที่สุดก็เอาหญ้าออกให้มันเกลี้ยง ก็รอบต้นก็ประมาณปลายใบของพุ่มไม้อะค่ะ เนี่ย เสร็จแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ค่ะ
ปุ๋ยคอกมาใส่
ยายน้อยใส่ปุ๋ยคอกเนาะ
ใส่รอบต้นเนาะค่ะ
ขี้วัว ก็มาใส่รอบๆ ต้น การใส่นี่เราก็ใส่
รอบต้นมันแบบนี้
ตรงปลายพุ่มของ ปลายของใบ ปลายของพุ่มต้นไม้
ประมาณนะคะ ปลายพุ่มของ
บ่ใส่ชิดกับ
ต้นไม้นะคะ
เนาะค่ะเนาะ เพราะว่า
พุ่มของต้นไม้มัน
เคยอ่านมาค่ะ
ยื่นออกมาส่ำใดก็
ถ้าเราใส่
ฮากฝอยนะคะ
ชิดต้นไม้เกินไปนี่มันก็สิเฮ็ดให้
ก็สิยื่นออกมาส่ำนั้นนะคะ
สะสมความร้อน
เพราะฉะนั้นเรา
แล้วก็ต้นไม้ก็อาจสิ
บ่ต้องไปใส่ปุ๋ย
ว่าซั่นค่ะ
ให้จำโคนต้น
อีกอย่างหนึ่ง ไอ้ตรงโคนต้นไม้เนี่ยมันบ่มีรากฝอยค่ะ มันมีแต่รากแก้วคอยยึดลำต้น ส่วนรากฝอยที่หาอาหารนี่มันสิอยู่ปลายๆ เนาะค่ะเนาะ ก็อันนี้เว้าตามตำราเนาะค่ะ
ต้นไม้ เหี่ยวเฉาตายพร้อมค่ะ เน่าพร้อม
อ้าว คัน
เหี่ยวเฉาตาย
ใครที่ฟังภาษาจังหวัดเลยไม่รู้เรื่องก็
เฮ็ดแบบนี้
ขออนุญาตคอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะคะ ถามได้ ยายน้อย
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ